สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมพาเพื่อนๆมา ดูแว่นแก้วของบ้านไร่วังพยอมนะคะ ปลูกไว้เต็มกระมัง น้องหมาหมาสี่ขาลงมานอนแช่น้ำนะคะ เหลืออยู่ครึ่งกระมังนะคะ เดี๋ยวจะต้องขยายพันธุ์ใหม่ ก็อยากจะมาบอกกับ เพื่อนๆนะคะว่า แว่นแก้วมีสรรพคุณมากมายนะคะ ผักแว่นแก้วมีชื่อท้องถิ่นเรียกกันหลายๆชื่อนะคะ บัวแก้ว ผักหนอก ผักหนอกเทศ เดิมทีเขามีถิ่นกำเนิดใน ทวีปอเมริกาเหนือนะคะ ปัจจุบันก็แพร่หลายมา ทั่ว เขต แถบทางภาค เขตร้อนนะคะ ในประเทศไทยจะพบได้ทางภาคเหนือมาก ภาคกลางเป็นพืชล้มลุก ริมน้ำหรือโผล่พ้นน้ำ มีลักษณะใบ คล้ายๆกับใบบัวบกนะคะ ขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดหรือ จากการแยกหน่ออ่อนแบบนี้นะคะ อันนี้บ้านไร่วังพยอมก็เอามาแต่ บ้านคุณยายนะคะ ก็ ใช้กรีดมาแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ยกขึ้นมาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ รากเขาจะขาวก็กรีดมาแล้วก็เอามาปลูก ลงแช่ในดินกับน้ำ เอาดินใส่ก่อน แล้วก็เอาน้ำลงใส่นะคะ ให้น้ำเฉอะแฉะ แล้วก็ ปลูกไว้ประมาณ 2 เดือนเต็มกระมัง ถ้าน้องหมาไม่มาลุยนะคะ ก็จะ เต็มกระมังปริบเลยนะคะ ก็มี พวก ญาติๆนะคะ หรือเพื่อนฝูงมาเขาก็จะเด็ดเอาใบ ขนาดนี้นะคะ เอาไปกิน กับ ปลาร้าหลนเต้าเจี้ยวหลน ปูหลน น้ำบูดู แบบนี้นะคะ กินอร่อยมากๆเลยนะคะบ้านไร่วังพยอมก็เพิ่งจะร่วมแจมกับเขาเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะคะ ก็รู้สึกว่าอร่อยดี กินกับส้มตำ น้ำตกก็อร่อยนะคะ เดี๋ยวเรามาคุยถึงสรรพคุณของเขากันบ้างนะคะ สรรพคุณของเขานะคะ เป็นยาแก้ พิษไข้นะคะ หรือจะนำใบมาต้ม น้ำดื่ม แก้อาการช้ำในก็ได้นะคะ อันนี้ ก็มีสรรพคุณคล้ายๆกันกับใบบัวบกเหมือนกันนะคะ ไว้ครั้งหน้าเดี๋ยวจะมาบอกสรรพคุณของใบบัวบก ว่าเขามีสรรพคุณคล้ายกันมากนะคะ แต่อาการช้ำใจ อันนี้ ใบ แว่นแก้วหรือว่าใบบัวบกก็แก้ไม่ได้นะคะ ต้องแก้ด้วยตัวเองนะคะ ด้วยใจตัวเองนะคะ อันนี้นอกประเด็นนิดนึงนะคะ ช่วยขับปัสสาวะ ได้เป็นอย่างดีนะคะ อันนี้บ้านไร่วังพยอมก็แนะนำอยากให้ หลายๆท่าน หรือว่าทุกบ้านนะคะ ปลูกไว้ เป็นผักเป็นไม้ประดับได้ แถมยังมีสรรพคุณ เพราะว่าการที่หลายๆท่านนะคะ ปัสสาวะไม่ออก นั้นมันก็ทรมานอยู่แล้วนะคะ ก็อยากให้ปลูกไว้กินเป็นอาหาร อาหารเป็นยา ดีกว่าไปกินยาเป็นอาหารนะคะ ประโยชน์ของเขาก็มีนะคะ ปลูกเป็นไม้ประดับแบบนี้นะคะ ก็สวยถ้าเราใส่กระถางนะคะ เขามีดอกด้วยนะคะ ดอกของเขาก็สวยนะคะ นี่ค่ะ ดอกของเขาเป็นสีขาวแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ดอกของเขาก็สวยนะคะ ถ้าออกดอกเยอะๆก็จะสวยนะคะ นี่ค่ะ แถมเขายังมี คุณค่าทางอาหารและโภชนาการสูงอีกด้วยนะคะ บ้านไร่วังพยอมก็อยากแนะนำให้เพื่อนๆปลูกไว้รับประทานกันนะคะ ตอนนี้ก็ มันก็มีสถานการณ์อะไรที่ไม่ค่อยจะดีนักหนานะคะ ถ้าเราปลูกผักกินเอง หรือว่า แก้พิษไข้ได้ เราก็จะปลอดภัยโดยที่เราไม่ต้องกินยา ปฏิชีวนะ หรือว่า ยาสมัยใหม่นะคะ ก็หันมากินสมุนไพรหรือว่าพืชผักสวนครัวที่เราปลูกไว้ บางชนิดก็สามารถที่จะแก้พิษไข้ต่างๆ หรือว่าแก้อาการต่างๆได้นะคะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็พาเพื่อนๆมารู้จักกับแว่นแก้ว และสรรพคุณของแว่นแก้วนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ